เป็นผลไม้แปลกครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ อ้าวละ มาผลไม้แปลก อืม หอม ทำ น้ำเต็มปาก ปุ่มปุ่มปุ่ม <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกสารภาคกินภาคเที่ยวมาพี่น้องมาอ่ะ มีแนวแปลกๆมาฝากพี่น้องอีกแล้ว เป็นผลไม้แปลกครับพี่น้อง นี่ เปปิโน่นะครับเมลอนอ่ะ เพิ่นมาเป็นผลไม้เพิ่งเข้ามาในเมืองไทย อ่ะลุงหวันสั่งมาลองเบิ่งครับ ดูเนื้อในกันเลย อันนี้สีเหลือง อืม อ่า นี่ครับ เปปิโน่ครับ อ่า สีเหลืองเป็นจังซี่ แล้วก็สีม่วง อ่ะ พาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย อือหือ นี่ครับ โอ้โห นะ อาจจะออกไอ้ ช้ำๆจักหน่อย เพราะว่า ลุงหวันสั่งมา มา มาลองเบิ่งมาพี่น้อง เอาเลย อืม กลิ่นออกหอมกุนๆนะครับ แล้วก็ รสชาติจะหวาน หวานบางๆ หวานเบาๆ สามารถทานได้ทั้งเปลือก สรรพคุณนี่ หลายอย่างครับ อ่ะลองไปคนเบิ่งนะครับพี่น้องนะ อารมณ์ประมาณว่ากลิ่นแตง กลิ่นแตงแล้วก็มีกลิ่นของหอมเฉพาะของเขา นะครับ แล้วก็จะมีหวานบางๆ หวานไม่แรงมากเอา มีความฉ่ำหลาย แต่ว่าไปแล้วรู้นะว่าคล้ายๆแตงไทยพี่น้อง คือรู้ว่าระมามีสองสี อ่ะ อันนี้สีม่วง ลูกเรียวๆพี่พี่น้อง ลองมาเลย เปลือกเขาจะบางๆหน่อยครับ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ สามารถทานได้ทั้งเปลือกนะครับ อืม อืม กินแล้วสดชื่นพี่น้อง ความฉ่ำข้างในเนี่ย โอ้โห อืม ครั้งแรกของลุงอ้วน อืม ลุงอ้วนขออนุญาต เอาเปลือกออกแล้วก็จะโรยด้วย นมข้นหวานพี่น้อง น่าจะได้อยู่ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนๆมา พี่น้อง อืม เอาละ มาผลไม้แปลก เปปิโน่ อืม หวานหอมที่นี่ เข้ากันครับ อืม เสียพี่ดี เป็นผลไม้ทานเล่นพี่น้อง เพื่อสุขภาพดี อืม เนื้อแน่นตัน เนื้อแน่นแต่ฉ่ำ อ่า ถือว่า เป็นของหวานได้เลยพี่น้องช่วงนี้ ร้อนเหลือเกิน จัดเลยเนี่ย อืม ชุ่มฉ่ำ หวานหอม อืม เปลือกพี่น้อง ติดใจนม <laughs> รู้ว่าเข้ากันดีพี่น้อง อากาศเมืองไทยร้อน เดี๋ยวละหืม อืม หอม ทำ น้ำเต็มปาก จริงๆเนื้อของเขาจะมีความ หวานมาอ่อนๆมาบวกกับนมข้น เข้ากันครับ อืม นี่คือเปลือก อ่ะดูลูกเล็กสักลูกพี่น้อง อยากได้อีกหน่อย <laughs> อืม อ้าวละ อันลูกเล็ก ดูความแน่นของเนื้อ ได้อยู่นะพี่น้องนะนี่ แน่นเหมือนกันลูกเล็ก ไส้เนี่ย คล้ายๆแตงโมใส่มันเนอะ แต่ว่าทานได้ อ่ะใส่นมเก่า มาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน อืม เปลือก อ่ะพี่น้องก็ถือว่า เอามาฝากนะครับ เอามาฝากเอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นผลไม้แปลกครับ หรือว่าจะจะในประเภทผักนวลก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นการกินครั้งแรกและได้มาครั้งแรก เปปิโน่เมลอนจิ๋วอ่านี่ครับ ท่านผู้ใดเบิ่งบ่ท่านกันนี่ครับสีเหลือง สีม่วง คล้ายๆแตงกวา ลูกใหญ่ลูกยาวก็มี อ่ะรสชาติก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือรสชาติมีความ หวานอ่อนๆนะครับมีความหอมหอมเฉพาะ กลิ่นของเขา กินกับคล้ายๆผักคล้ายๆแตงกวาหรือจะออกแตงไทยนิดๆแต่ว่ารสชาติฉ่ำมากเนื้อในฉ่ำน้ำฉ่ำหวานเหมาะสำหรับผู้รักษาสุขภาพอ่ะผู้ดูแลสุขภาพอ่ะมื้อนี้ก็มาฝากพี่ต้อนน้องกันเป็นผลไม้แปลกผลไม้นานๆมาทีนะครับอ่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน